สวัสดีครับ เรามาเล่นกับ TCG Card Shopsimulator ใน อี พี ที่ แปด นะ มาเปิดร้านเลยแล้วกัน เรามาเริ่มใน อี พี นี้ก็ ผมจะซื้อการ์ดใหม่พอดีเก็บเงินแล้วก็ ได้ตังค์มาเยอะเหมือนกันซื้อซองนี้หนึ่งซอง เดี๋ยวจะมาเปิดซองใหม่กัน จัดมา โอ้โห ซองแม่งแพงมาก ซองโคตรแพท เออ แล้วก็เดี๋ยวจะอัพอะไรเพิ่มเนาะ แพ็กการ์ดแม่งแพงไปอ่ะ เดี๋ยว ซื้อนี่ ซื้อนี่ เออ ซื้อนี่เอาไปขาย ซื้อนี่ อ่า ซื้อลายเส้นไปก่อนละกัน แล้วก็ โอ้โห นี่แพงมากเลย เอาอันนี้มาหนึ่ง หนึ่ง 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 บล็อกหลัง อย่างละหนึ่ง เออ ซองยังไม่ซื้อ figure ยังไม่ซื้อละกัน แพง แพง อ่ะ ซื้อ แล้วก็ร้านใหม่ อัพ โอเค โอ้ ใหญ่ขึ้นเยอะเลยว่ะ จัดไปตรงนี้กัน อ่า ตรงนี้นะกัน แล้วก็ โอ้ที่โล่งขึ้นเยอะเลย เอ๊ะ สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมดูไหมเนี่ย ไอ้ลุง มี โอ้โห การ์ดพี่แพงมากเลยวะ ซื้อไปพันเจ็ดตังค์ไม่พออ่ะ เดี๋ยวก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวนะ ต้องจ่ายเงินด้วย ออเดออพรินอ่ะ จ่ายไปเก้าร้อยโอ้โห เงินเหลือแค่นั้น แล้วก็การ์ดที่ผมเกลี่ยการ์ดมาได้อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ การ์ดโกด ไม่ใช่ นี่ผมเกรดการ์ดมาแล้ว ใบนี้ นี่ โคตรแพง โอ้โห สามพัน เดี๋ยวจะอาจจะเกะขายนะ ถ้าอาจจะขายนะ ถ้าจน เราก็ตั้งขายก่อน ใบละร้อยเราก็ขายละ มันไม่มีเงินนะเนาะ คนมันต้องใช้เงิน ตอนแรกว่าจะเก็บ แต่ก็เออขายไปเถอะ แต่ใบนั้นว่าจะเกรด เดี๋ยวลองเปิดซองใหม่ก่อน โอเค เออ อันนี้ไปด้วย ซื้อ อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะ มีอะไรให้ดูไหมครับ ขอขอดูด้วย โอ้โห ห้าร้อย โอ้โห พี เอ สิบ เดี๋ยว เอ้ย ส่งเกรดได้เนี่ย สี่ สี่ร้อยหกสิบพอ โอเค เดี๋ยวเราส่งการ์ดสองใบ เออ เดี๋ยวนะ อันนี้หมด อุ้ย เออ ให้ตั้งราคาก่อนเนาะ โอเค ซองนั้นอยู่ไหน อ่า แพงใครขายแพงไปก่อน ลูกน้องไม่ทำงาน ไม่จัดการให้กูหน่อยเหรอ หรือมันเต็มวะ เอิ่ม โอเค drop อ่ะ โอเค แม่ลูกน้องไม่ทำก็ต้องทำเอง ร้านก็กว้างขึ้นเยอะนะ เดี๋ยวตั้งราคาก่อน โอเค เออ เดี๋ยวเอานี้ จัดโนนไว้กัน โอเค โอ้ยแสนรู้จริงๆ ไปตอน ซองใหม่ ใกล้ฉัน เออ โอเค เดี๋ยวเราเปิดซองใหม่กันเดี๋ยววันนี้ เอ้ย ซองใหม่ใกล้ฉัน กำไรเท่านี้แหละ เออ ไม่มีที่วางเลย เดี๋ยว เอา โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมรับใช้ไหมครับ ได้เลยครับ โอ้โห การ์ดใบนี้ เออ เอาก็ได้ครับ เอาไปสามสิบสี่แล้วกัน สามสิบหกแล้วกัน โอเคครับ เราต้องตั้งขายหน่อย ขายไปเลยครับ ราคาแพงๆหน่อย โอ้เท่ ติดการ์ดเท่ไป เออ เครื่องใกล้หมดเนี่ย โอเค เรามาเปิดซองเลยว่ะ ซองใหม่ ไปเปิดข้างนอกร้านก่อน ไป ไหนดูสิ โอ้โห การ์ด ซองใหม่จริงปะเนี่ย เฮ้ย มีอะไรใหม่ไหม เออ ใหม่ทุกใบ ตัดมา ขอแรงแร ไม่มีเลย จัดมา โอ้โห ไม่ตื่นเต้นเลย เดี๋ยวซื้อโต๊ะอีกสักสองตัวดีไหม ตรงกลางมันโล่ง กับชั้นเพิ่ม แต่ชั้นแพงมากเลย อาจจะต้องซื้อนอกรอบนะ จริง การ์ดไม่โหดเลย เดี๋ยวตั้งการ์ดแพงขายไหม อาจจะ work ก็ได้นะ เออ เออ เดี๋ยวลองก่อนแล้วกัน เปิดไปห้าแพ็ค แพ็คนี่ยังไม่มีอะไรตื่นเต้นเลย สวัสดีครับ โอ้โห ลูกค้าแน่นมาก โอ้ ว่าไงครับเธอ มีอะไรให้เราดูไหม โอ้ เออ เอามาก็ได้ สี่สิบจุดหนึ่ง โอเค ราคาตลาด เราต้องขายการ์ดแพงๆมาแล้วจริงๆ เดี๋ยว เกรดการ์ดแล้วกัน สองใบ เอาใบนี้ เออ แล้วก็ใบนี้ อ่ะ สี่ร้อย เออ ส่งไป แต่คิดว่าต้องคงต้องขายการ์ดแพง ได้ขายการ์ดแพงๆไปบ้างแล้ว ไม่มีเงินเลย ขอดูโต๊ะหน่อย โอเค หนึ่งตัว เอาโต๊ะมาตรงกลางหนึ่ง โอเค แน่น นะ เอาตรงนี้ไว้ตรงนี้ดีกว่า หมุนโต๊ะไงวะ ลืม โรเทตก่อน โอเค เดี๋ยวจัดใหม่ ไล่ลูกค้ากัน จัดโต๊ะใหม่ เออ เราต้องไล่ลูกค้ากัน เฮ้ย หลบไปดิ เฮ้ย เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกัน เออ ขยับไปดิ โอ้ย ขยับไปหน่อยดิ อ่ะ เออ ติด เอ้ย ขยับไปหน่อยดิ แล้วกูจะวางโต๊ะยังไง เอ้ย เออ งั้นเก็บไปก่อนไหม เก็บเข้ากล่องปะ เอ้ย เออ วางนั้นแหละ สวัสดีครับ การไปนี้ผมไม่เอาอ่ะ โอ้โต๊ะก็ รก เดี๋ยวเปิดการ์ดเพิ่มระหว่างรอแล้วกัน คุณวายชิปเป้ง เดี๋ยวขอดูการ์ดหน่อยสิ เอ้ย ไม่มีอะไรสนน่าสนใจ ไหนดูสิ อืม ไหนดูสิ มีอะไรน่าสนใจไหมการ์ดเนี่ย เปิดไปตั้งหลายซอง แต่เกรดการ์ดนี่ยังไม่ได้ขายสักใบเลย ขายไปหลายใบเหมือนกันนะ แต่แบบ พอมันแพงเวอร์ไม่มีคนซื้อ อยากเคลียร์ลูกค้ามากเลย ไม่น่าจัดโต๊ะตอนนี้เลย ลูกค้าแม่งแถวยาวจัด เออ เอาการ์ดใหม่วางไปเลยแล้วกัน โอเค แพงสุดสี่สิบเองวะเนี่ย เออ เดี๋ยวปล่อยลกๆไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันจัดไม่ได้อะเนาะ อืม ยังต่อแถวขนาดนั้นอะ ทำงานช้าช้า เดี๋ยวเปิดอีกแล้วกัน ไป ลองดูสิ ตังค์ไม่มีจริงๆนะ ขนาดมีลูกน้องสองคนแม่งยังไม่พอใช้เลย เดี๋ยวเอานะ เนี่ยนะเปิดมาตั้งสามสิบกว่าวันยังไม่รวยเลยนะ เดินเอา คนก็เดินมาชนหน้ากูเนี่ย เฮ้ย อาจจะต้องขายการ์ดโกดทิ้งอะ เพราะมันราคาดีกว่า จะได้เอาเงินมาทำอย่างอื่น ขนาดมีเงินตั้งห้าหกพันยังไม่พอเลย ซื้อลายเส้นการ์ดของก็หมดละ เดี๋ยวรอดูก่อน ซองนี้ เดี๋ยวหมดซองนี้เดี๋ยวจัดร้านละ ต้องไหนต้องรอปิด ร้านถึงจัดได้ เอาโต๊ะ สองโต๊ะกลางเหรอ เอานี้โต๊ะยาวดีกว่ามั้ง เออ เฮ้ย อันนี้ได้แล้วนี่หว่า เออ ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเอานี้ไว้ตรงนี้ ทำอะไรได้มากกว่านี้ เออ เดี๋ยวนะ ซอง โอเค เอานี้วาง ตั้งก่อน แต่จริงๆอยากขายการ์ดแพงๆ เดี๋ยวลองเอาน้ำมาขายก็ได้ เอาที่เกะกะอันนี้มาขายไหม อ่ะ ลองขายดู พันเจ็ด พันเจ็ด ดูดิว่าขายออกไหม สวัสดีครับ เอามีอะไรให้ผมดูนะ วันนี้ก็มีให้น้องดูใบหนึ่ง โอ้โห ไม่เอาอะ เอาไปทำไม เกะกะ มีเยอะแล้วใบนั้นอะ เออ เดี๋ยวผมรอดูใบเนี้ยออกไหม โอเค เปิดซองต่อ รอเปิด รอปิดร้านก่อน เดี๋ยวจัดโต๊ะใหม่ แต่อยากได้โต๊ะเพิ่มนะ เออแต่โต๊ะน่าจะยากว่ะ มีใบแพงๆที่แบบขายได้เลยเหรอ หรือต้องหาเงินทุนมาเปิดสักเรื่อยๆเหรอ แต่จริงๆก็เปิดยากนะ หมายถึงว่าการ์ดดีๆอ่ะ มันเป็นแล้วแต่ช่วงจริง แต่เดี๋ยวรอดูแล้วกัน เอ้ย ได้แหล่แต่ก็แบบ ก็ยังไม่ดีพอเนาะ เงินไม่พอ จะลองหาที่ตั้งโต๊ะยาวไหม จะได้วางของเพิ่มได้ โอเค จบไปวันแล้วเหรอเนี่ย จะจบวันแล้วเหรอ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง มีอะไร Small shelf คือ double shelf เนี่ย อ๋อ มี อันนี้คืออะไรอ่ะ ที่เก็บเหรอ อ่า ตู้ เอ ที เอ็ม เครื่องอันนึงเลยเหรอ อืม แต่ก็อยากซื้ออันนี้ ไอ้อันเนี้ย อีกอันหนึ่งแต่แม่งแพงเกิน ตู้ เอ ที เอ็ม ก็มีอะเนี่ย เออ เดี๋ยวว่ากัน ยังไม่กลับกันอีกอ่ะ โอ้ย โอ้ แม่งสวยว่ะซอง มีตรงมีเด็ก ปิดไฟ ปิดไฟไล่กลับบ้านแม่ง เอ้ย ไม่กลับ เอาอีกโต๊ะหนึ่งมาตรงนี้ เอาอันนี้มาไว้ตรงนี้ ก็เดี๋ยวนี้เป็นโต๊ะยาว เอาโต๊ะกระจกนั้นตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราปิดร้านก่อน เอ้ย ไม่ไปสักที สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผม โอ้ ไม่เอา เอาไปทำไมเยอะแยะ มีเยอะแล้วใบนั้นอะ แพ็กการ์ดก่อนแล้วกัน เออ วางไหนได้บ้างเนี่ย เออ มีที่วางไหม โอเค ทำแพ็คสุ่มก่อนแล้วกัน ไม่งั้นนาน เออ เดี๋ยวตู้นี้ไว้ตรงกลางแล้วเนี้ยหลบไปตรงนู้น ดีกว่า เสร็จยังอ่ะ เออ ไม่เสร็จสักที ปิดร้านละ ปิดร้านละ ไม่รอละ กลับ กลับบ้านเถอะ จริง เอ้ย เสร็จจากที่ โอ้โห ติดลบสี่พัน หนักนะเนี่ย เอ้ย ติดลบหนักนะเนี่ย เอ้ย ติดลบหนักจริง เดี๋ยวขอย้ายโต๊ะก่อน นี้ อ่ะ โอเค อย่างนี้ดีกว่า เออ แล้วก็ แป๊บนึงนะ อันนี้มันทำอะไรได้ เปิดยังไม่ได้ด้วย เออ เดี๋ยวเราเช็คสต็อกก่อน ซองแดงเพิ่มเพิ่ม อันนี้ซองหนึ่ง ก็อันนี้ซองหนึ่ง โอเค อ่ะ เปิดร้านได้ ยัดก่อน โอเค ยัดละ เดี๋ยวนะ ยัดไป เปิดร้านเลย เออ ดีขึ้น มีโต๊ะยาว เออ เดี๋ยวเหลืออะไรมั่ง เอ้ย โอเค เดี๋ยวนะ เออ เหลืออะไรมั่งที่ยังไม่ซื้อ เติมการ์ดก่อน เออ อันนี้ขายปะ เปิดสีแดง โอเค เปิดตรงนี้แหละ มา หาการ์ดนี่มันยากกันนะเนี่ย ต้องเปิดกี่ซองวะเนี่ย แต่สภาพนี้ก็เหนื่อยกันนะแบบ เหนื่อยที่แบบต้องมาลุ้นว่าจะได้การ์ดที่อยากมีราคาเมื่อไหร่ ไม่งั้นอีกหน่อยต้องเอาการ์ดแพงแบบไปปล่อยอย่างเดียวเลยอะเพื่อเงินมันหมุนร้าน รอลุ้นทุกวัน เกมเนี่ยเอาจริง จะบอกว่าใส่ mod ได้แต่ว่าบางทีใส่ mod แล้วมันต้องมานั่งทำนู่นทำนี่เยอะก็เลยไม่ใส่ดีกว่า เดี๋ยวรอกัน ไม่มีอะไรดีเลยเหรอ เอิ่ม เอิ่ม ไม่มีเลยเหรอ ต้องใส่ต้องเอาเชลฟ์เพิ่ม เอโอ้ลูกค้าเยอะว่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ต่อ เดี๋ยวนะ ค่าไฟค่อยจ่ายแล้วกันเนาะ เก็บไว้ก่อน เออ การไม่ยังขายไม่หมดเลย ตั้งค่ะ โอเค เออ ใบนี้ขายปะ เออ ใบนี้ขาย ใบนี้ขาย โอเค เดี๋ยวเปิดไฟหน่อย เออ เปิดไฟละ แต่ที่มันก็กว้างขึ้นเยอะนะ อยากวางโต๊ะแถวกลางด้วยวะ เออ เดี๋ยวนะ เอานี่มาอีกตัวดีกว่า เราต้องซื้อของด้วยเนาะ ลายเส้นแพงแพง แพงมาก เอานี้มาอันหนึ่งแล้วกัน มาลองขายหน่อย โอเค เอามาลองขายหน่อย ซองแดงมาเปิดหน่อย ซองใหม่ เปิดหลบมุม โอเค ไหนดูสิ มีอะไรมั่ง ไม่มีเลยเหรอ ไหนไหนไหนดูหน่อย เร็ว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 ดิ ไม่มีเลยเหรอ ร้านก็ไม่รวยขึ้นเลย จริง เงียบ โอ้เงียบจัด โคตรเกลือ โอ้โห โอ้โหพี่ อืม มันต้องอย่างนี้ เออ อย่างนี้ โอ้โห อย่างนี้สิวะ โอ้โห ซองแม่งโคตรเทพ เออ มาอีก เป็นไงบ้าง โอ้โห คนในร้านเยอะจัด เอาอันนี้ขายไปก่อนแล้วกัน กำไรน้อยน้อย ทำไมยิ่งเล่นยิ่งไม่รวยวะ งง ไม่ชอบ เออ เอานี้ขาย ไปแพงไปแล้วนี่หว่า ใครซื้อวะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเจ้าของร้านนะครับ โอ้โห เอามาทำไมเกลือแม่ เออ โอเค เดี๋ยวแบนเดิลเดี๋ยว เออ มีช่องว่างไหม เฮ้ย โอเค เราก็ต้องสุ่มต่อไป ก็ตรงนี้แหละ โอ้โห เออ มีไหม มีของดีไหมซองนี้ ไม่มี ก็เปิดจนกว่าจะรวยอะเนาะ แต่ก็ยังไม่ใช่ถึงตอนนั้น คงต้องหาตังค์มาเปิดซองแม่งแบบสักสองสามร้อยซองอะไรอย่างงี้ไหม สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหม เอาไอ้ลุง โอ้โห การ์ดมึง แลกดีป่ะ แลกก็ได้นะ แต่การ์ดแม่งแตกมากเลย แลกก็ได้ เก็บไว้ ขายไปอีกใบหนึ่ง ถ้าจริงๆใบเป็นร้อยก็ขายขายไปก็ได้นะ ไม่ค่อยอยากเก็บไปเท่าไหร่ เพราะว่ากว่าจะหาเงินได้แม่งนาน โอ้ลูกค้าแม่งแถวยาว ถ้าเคาน์เตอร์เริ่มไม่พอ เดี๋ยวลองถามไอ้นี่นี่มันทำอะไรได้บ้าง Set price สิบเปอร์เซ็นต์ จาก market สิบห้า โอเค เออ ลองเซตการ์ด อันนี้มันยืนหนึ่ง เออ เดี๋ยวนะ เราต้องทำอะไรต่อดีวะ เอาโต๊ะไม่อันดีไหม เออ ตู้ เอ ที เอ็ม เฮ้ย เรามีสามพันเลยเหรอ ออกใบนั้น เนี่ยวางไหนได้บ้างเนี่ย แต่มันยังขายขนาดเปิดห้องหลังไม่ได้ เออ งั้น เอาชั้นมาอีกอันหนึ่ง จริงๆก็ซื้อของแบบ จะบอกว่าจำเป็นไหม ก็ไม่จำเป็นอะโอเค โอ้โห เดี๋ยวรอปิดร้านค่อยขยับไปข้างหน้า เราก็ซื้อการ์ดเพิ่มได้แล้ว ของจะได้วางง่ายขึ้น เอามาสอง สอง โอเค อ่ะ เติมไป อุ้ย เอ่อ โอเพนเนาะ ลืม โอเค โอเคต่อมีลูกค้ารอรอไปก่อนนะครับ แพ็คแดง ไป แต่ถ้าขายได้ขนาดนี้ก็รวยนะเนี่ย ห้องตั้งเกือบสองแถว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอา ข้ามหน่อย โอ้โห การ์ด เออ เอามาก็ได้ สามสามแล้วกัน เออ เอาขายไปเลย สามแปดป่ะ เอออันนี้ อันนี้มีสองใบเหรอ โอเค มันยกกล่อง มันยังไม่ยกกล่องมาอีก เออวันนี้ก็วุ่นวาย วุ่นทุกวัน เดี๋ยวต้องขยับ อาจจะเอาโต๊ะ เอานี่มาตรงนี้เหรอ แต่มันจะไม่มีทางเดินแล้วเนี่ย เออ แน่นอยู่ โอเค เปิดการ์ดก่อน จะหมดวันละ ทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย เร็วมาก ลูกน้องก็ไม่ค่อยคุยด้วยในช่วงนี้ ได้อะไรไหมเนี่ย พิเศษ พิเศษ ไม่มีเลยเหรอ ก็เป็นหลายแพ็คมากนะเนี่ย ไม่มีเลย มีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้อไม่มีเลยเหรอ โอ้แถวยาวมาก เปิดทำร้านใหม่ครั้งนึงลูกค้าเยอะขนาดนี้เหรอ สวัสดีครับ เอาก็ได้ห้าสิบแล้วกันจุด สิบจุดหกแล้วกันกำไรไม่มาก โอเค ก็ว่าไปนะ เออลูกน้องวันนี้คนเยอะนะ ใช่ครับลูกพี่วันนี้คนเยอะมากเลยดูดิ ม้วนเป็นแถวเลยดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเก้าคนแล้วรวมคนที่นั่งอีกนะพี่ เออเยอะจริงว่ะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะยังไงก็ฝากด้วยนะ ช่วงนี้ก็อาจจะคนเยอะขึ้นนะร้านใหญ่ขึ้นอ่ะ ร้านใหญ่มากเลยตอนเนี้ย มีเก้าอี้นั่งตั้งเกือบสิบกว่าตัว <laughs> ใช่ครับพี่ ฝากด้วย อ่า ก็วันนี้ก็จะคร่าวๆก็คือเราขยายร้านเนาะ เออ ขยายร้านเสร็จเราก็เพิ่มโต๊ะเพิ่มอะไรเงี้ยเข้าไปหน่อยแล้วก็ซื้อซองใหม่ที่เป็นซองเนี่ย ไหนวะ หยิบเนี่ยซองนี้ อืม เอา เออ เพิ่มซองนี้ แล้วก็ทำโต๊ะเพิ่มขยายไปเดี๋ยวอาจจะจัดใหม่นะใน part หน้า ก็ยังไงวันนี้ก็ฝากประมาณนี้ละกัน สวัสดีครับ เดี๋ยวฝากด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ